ราศีใดเป็นที่รักเหล่าเทวดาพลังบุญสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มโลกคุ้มภัยคุ้มชีวิตให้แคล้วคลาดปลอดภัย เงินไหลมาเทมาอยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้ลองติดตามคลิปนี้ให้จบเลยครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดบันทึกเซฟคลิปนี้เอาไว้เลยครับดาวเกตย้ายราศีครั้งนี้ครับต้องบอกเลยครับส่งผลดีให้สี่ราศีนี้เท่านั้นนะครับแต่ก่อนอื่นครับต้องรู้ก่อนครับว่าพื้นฐานของดาวพระเกตุคือดาวบุญนะครับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเทวดานะครับเรียกว่าดาวแห่งโชคลาภนั่นเองครับจังหวะดวงดาวครับส่งผลให้สี่ราศีนี้นะครับได้แก่คนราศีเมษคนราศีกุมคนราศีพิจิกและคนราศีธนูครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยเจอแต่เรื่องเครียดๆปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับหากใครครับที่มีอุปสรรคชีวิตสู้กับจะมีเทวดายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครับสิ่งไหนที่คุณตั้งใจพยายามมาตั้งนานเร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญครับประตูดวงกำลังจะเปิดขึ้นแล้วนะครับจะส่งผลในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานความรักเข้ามาแบบงงๆเรียกได้ว่าดวงโชคดีและดวงดีเหมือนผีจับยัดครับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าใช่คอมเมนต์ใต้โพสต์มาบอกด้วยครับ